จากอดีตผู้อำนวยการโรงเรียน เป็นเกษตรกรในวันหยุด พอเกษียณอายุราชการก็หันมามุ่งมั่นทุ่มเทด้านการเกษตร โดยต้องการรักษาอาชีพชาวนา อันเป็นกระดูกสันหลังของชาติ ต้องการพัฒนาพื้นแผ่นดินแห่งนี้ ให้เป็นแหล่งเรียนรู้ของเยาวชน ชาวนา และบุคคลทั่วไปที่มีความสนใจ ทั้งยังตระหนักถึงความสำคัญของการรักษาสุขภาพอนามัยของตนเอง ตามหลักสุขภาพดีสี่อ ได้แก่ ออกกำลังกาย อาหาร อากาศ อารมณ์และมุมมองการใช้ชีวิต
สวัสดีครับ ผมชื่อนายสมคิดผลานิสงฆ์เป็นเกษตรกรอยู่บ้านเลขที่ เก้าสิบเจ็ด หมู่ที่ แปด ตำบลสามสวนนะครับ เป็นผู้ที่ทำไร่นาสวนผสมในเนื้อที่ประมาณ หกสิบ ไร่นะครับ ซึ่งจะมีทุกอย่างอยู่ในไร่นะครับ จะเป็นปลูกข้าว เลี้ยงปลา ปลูกพืชผักสวนครัว ปลูกไม้ผล ไม้กินได้ทุกอย่างนะครับ
เลี้ยงสัตว์
เราเลี้ยงสัตว์ที่เป็นอาหารนอกจากเลี้ยงปลาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่
ไก่ไข่
ไก่ไข่ด้วย ทำให้เรามีอาหารอุดมสมบูรณ์อยู่ในไร่เรามีรายได้ทุกวันนะครับ ไม่ต่ำกว่าวันละห้าร้อยบาทเป็นอย่างต่ำ เสร็จแล้วสถานการณ์โควิดที่เกิดขึ้นขณะนี้เนี่ยเราไม่เดือดร้อนนะครับ เราสามารถใช้ชีวิตอยู่ในไร่ของเราอย่างสบายๆครับ บ่อนี้เป็นบ่อลูกปลาที่เราขยายพันธุ์ลูกปลาที่เราจะเอาจากบ่อนี้ไปปล่อยตามบ่อต่างๆในไร่เรานะครับ ซึ่งมีบ่อแล้วก็มีร่องโคกหนองนาที่เราไปปล่อยไว้นะครับ ทั่วสวนตอนนี้ลูกปลาไม่ต้องได้ซื้อขยายพันธุ์เอง เสร็จแล้วอาหารปลาเราก็ทำเองนะครับ เป็นอาหารปลาปั้นก้อนจากที่เราได้เรียนรู้จากกรมประมงมา ใช้หญ้าหวาน ใช้รำแล้วก็ปลายข้าว หัวปลาป่นอะไรมาปั้นเป็นก้อน แล้วก็ไปให้ปลากินในไร่ของเราครับ มะม่วงครับพันธุ์ เขียวใหญ่หรืองามเมืองย่าอันนี้ขายดีครับลูกโตลูกละประมาณกิโลขึ้นนะครับ ก็ เรามีอยู่หลายต้นแต่ต้นนี้นี่ มันจะให้ผลผลิต ดีนะครับกับดักแมงวันทองเรา ใช้สารล่อแมลงที่ให้เข้าไปในกระบอกนี้ แล้วก็มันก็จะตกน้ำตายนะครับ ครับ
วัสดุที่ใช้ปีที่แล้ว เอามาใช้อีกปีนี้
ปีที่แล้วก็ก็ใช้เก่าได้อีกปีที่แล้วก็ปลูกอย่างนี้นะครับ ปีนี้เลยเลยเอามาทางนี้รอบทางนี้จะกล่าวว่ารอบนี้จะให้มีต้นผักหวานป่าเต็มไปหมดเลย นี่คือยางนา ยางนาไว้ให้ลูกให้หลานนะครับคล้ายๆว่าเป็นพืชออมทรัพย์ เราก็จะได้ขายไม้ยางนา ขาย เมื่อมันแปรรูปต้นใหญ่แต่ก่อนที่มันจะใหญ่เนี่ย มันจะเกิดเห็ดนะครับเขามีการเพาะเชื้อเห็ดละโงกเห็ดเพาะ ที่มันจะเกิดพร้อมกับต้นยางนาทำให้เรามี รายได้จากการขายเห็ดและได้กินเห็ด มีเห็ดโคนเห็ดละโงกเห็ดเพาะ เกิดใส่ สวนยางนาเราแล้วครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุ้มนะครับที่เราจะเพาะชาวบ้านเห็นเราปลูกเขาก็อยากได้กล้ายางนาไปปลูกเราก็จะเพาะกล้ายางนาเพื่อจะ ให้ชาวบ้านได้นำไปปลูกด้วย เพื่อให้ บรรยากาศหรือว่าความร่มรื่น ให้กับ ชุมชนให้กับ ประเทศของเราในโอกาสต่อไป
ราคากล้าค่ะ
ครับ
ราคากล้าพ่อขายเท่าไหร่คะ
ราคากล้านี่เราขายแค่สิบห้าบาทนะครับกล้าหนึ่ง
ตลาดขายเท่าไหร่คะ
ตลาดขายกล้าละร้อยที่เขาเพาะ
ที่เขาเพาะเห็ดแล้ว
เชื้อเห็ดเพาะใส่นะครับแต่เราก็จะเอาเชื้อเห็ดมาแล้วก็จะมาเพาะลงต้นกล้าให้ สิบห้าบาทก็พอครับ
มีคนมาดูงานไหมคะพ่อ
ครับก็มีคนมาดูมีคนสนใจนะครับมาดูมาเห็นสวนยางนาเราก็ชื่นใจนะครับก็อยากจะปลูกเหมือนเรา แล้วปลูกไม้หลายอย่างนอกจากยางนาแล้วก็ปลูกพวกไม้พยุง
มะฮอกกาน
ไม้แดง
ี
มะฮอกกานีก็เป็นไม้ป่าหลายๆอย่างในในในไร่ของเราครับในสวนของเรา
เอ่อ ส่วนมากคนที่มาดูงานเขามาดูงานเรื่องอะไรคะ ไร่นาสวนผสมขอ็งเรา
เขาก มาดูของการปลูกไม้ครับปลูกยางนา มาดูการปลูกพืชผักที่เป็นอาหารนะครับ ว่าเราทำได้ครบวงจรได้ทุกอย่างที่มันเป็นรายได้ที่เราทำอยู่ในไร่ของเราทำให้เรามีอยู่มีกิน นอกจากเรามีอยู่มีกินแล้วเรายังแบ่งแบ่งปันให้กับชุมชน เสร็จแล้วยังเป็นตัวอย่างให้ชุมชนที่จะเอาแบบอย่างที่เราทำเนี่ยไปทำเพื่อจะให้ชีวิตเขายั่งยืนนะครับ ให้เป็นเกษตรกรที่พึ่งตนเองได้นะครับ เพราะว่าเราทำดูแล้วเราเห็นแล้วว่าการทำไร่นาสวนผสมหรือว่าเกษตรผสมผสานเนี่ยมันเป็นประโยชน์ที่แท้จริงกับเกษตรกรทั่วไปครับ
พ่อเป็นวิทยากร
ครับผมก็มีโอกาสได้ไปพูดให้คำแนะนำเป็นวิทยากรถ่ายทอดความรู้ให้กับชุมชนให้กับหน่วยงานอย่างเช่นเกษตรอำเภอท่านจัดงาน
ของหน่วยงานอะไรคะ
ท่านจัดฟินเดย์ท่านจัดงานอะไรต่างๆก็ไปถ่ายทอดไปแลกเปลี่ยนเรียนรู้ให้พยายามที่จะให้ชุมชนเขาเข้าใจให้คนที่เป็นเกษตรชาวไร่ชาวนานอกจากทำนาอย่างเดียวก็เอาตัวอย่างเราไปทำเพื่อที่จะเป็นไร่นาสวนผสมแล้วมีรายได้บนคันนาบนขอบบ่อขอบปลาในบ่อก็มีปลาในคันนาก็มีพืชผักสวนครัวรั้วกินได้สามารถนอกจากกินแล้วเรายังแบ่งปันทำบุญแล้วก็เหลือจากนั้นจริงๆเราก็ขายเราไม่ต้องอ่ากังวลโดยเฉพาะในเรื่องโควิดนะครับระบาดเราไม่ต้องเดือดร้อนตลาดเขาจะปิดไม่มีที่ขายแต่อาหารอยู่ในไร่เราสามารถมีอยู่มีกินนะครับทุกอย่างนะครับจะเป็นอาหารประเภทปลาเพื่อเป็ดพวกไก่พวกไก่ไข่ไข่ไก่นะครับแล้วก็พืชผักพวกผักต่างๆพวกบวบพวกฟักพวกแฟง
พริกมะเขือฟัก
พวกพริกมะเขือนะครับเยอะแยะ
ถั่วฝักยาว ทุกอย่างแต่ค่ะที่เป็น
มีอยู่มีกินทุกอย่างแต่ละวันนี่
มีความสุขไหมคะ
มีความสุขครับ
ค่ะ มีอยู่มีกินแล้วก็มีความสุขที่ได้แบ่งปันค่ะ
ทำแล้วมีความสุขผมว่าเป็น โดยเฉพาะผมกับครอบครัวแม่บ้านครับมีความสุขแม่บ้านจะมีความสุขมากตื่นเช้าขึ้นมาเนี่ยไปเข้าสวนผักเข้าสวนนี่รู้สึกมีความสุขนะครับ
เวลากลับบ้านไปก็จะขนพวกพืชผักต่างๆ
อืม
ไปแจกพี่แจกน้องที่อยู่บ้านด้วยค่ะ
อืม ครับ
มันเป็นความสุขที่ที่เราภูมิใจค่ะ
ที่เราได้รับเป็นการแบ่งปันนะครับผักที่เราได้มาเราไม่ใช่ว่าไปขายอย่างเดียวเราไปแจกด้วยแจกแบ่งพี่แบ่งน้องได้ทานก็ได้ความสุขกลับมาครับ
อย่างช่วงนี้นี่ที่วัดโพสีบ้านโล่งแซงถูกกักเรื่องโควิดนี่ค่ะค่ะ ก็ก็จะขนพืชผักพวกนี้ไปให้ลูกสาวเป็นผู้ที่ทำอาหารไปรวมกันแล้วก็ให้พระท่านมารับไปฉันที่วัด
อืม ครับ อืม
ค่ะ
อาหารวัดด้วยแล้วก็อาหารนักเรียนด้วยอาหารกลางวันของนักเรียน
อย่างกล้วยอย่างอะไรที่เรามีเยอะแยะเนี่ยเราก็จะแบ่งปันเอาไปส่ง
นะครับ ก็ก็ก็มีให้ครับ
ตามโรงเรียนต่างๆด้วย
ครับ รู้สึกว่าได้ความสุขนะครับได้ความสุขได้ความ พอใจที่เราเป็นเกษตรกรที่สามารถแบ่งปันความสุขหรือว่าแบ่งเบาความทุกข์ยากให้กับเกษตรกรด้วยกัน เรายังเป็นแนวคิดเป็นตัวอย่างให้เกษตรกรที่เขาจะไปทำอย่างเกษตรเชิงเดี่ยวที่เขาทำแล้วเขาขาดทุน นะครับแต่ถ้าทำแบบนี้แล้วนี่มันก็จะอยู่ได้เป็นรายได้หมุนเวียนอย่างหนึ่งไม่ได้แต่ก็ได้อีกอย่างหนึ่งนะครับเวลา ผลผลิตอันไหนตกต่ำก็มีบางตัวที่เราขายได้มันก็ทำให้เรา มีชีวิตอยู่ได้ผมว่าทางนี้แหละครับเป็นทางรอดของเกษตรกรไทยของเราครับ เพราะฉะนั้นไร่นาสวนผสมนี่เป็น ชีวิตที่แท้จริงของเกษตรกรไทยของเราครับ เยี่ยมครับอืม
ถือว่าเป็นเกษตรกรที่ทำเป็นตัวอย่าง ให้ให้เกษตรกรเครือข่ายได้ดีมากนะครับ เพราะว่ามีกิจกรรมหลากหลาย อย่างที่สร้างรายได้ให้กับเกษตรกรอย่างยั่งยืนนะครับ แล้วก็สามารถแปรรูปยกระดับราคาให้สูงขึ้นได้นะครับ อย่างเช่นหน่อไม้หนึ่งหน่อเนี่ยราคา ยี่สิบ บาท เอาไปทำแกงเนี่ยได้หม้อหนึ่งขายได้ตั้ง สองถึงสามร้อย บาทนะครับ เพราะฉะนั้นเป็นการสร้างรายได้เพิ่มมูลค่าของสินค้าเกษตรได้เป็นอย่างดี นะครับ อันนี้ก็ต้องขอชมเชยท่าน
ครับผม
เกษตรกรนะครับที่ที่สามารถทำเพื่อเป็นตัวอย่างให้กับเกษตรกรทั่วไป ได้นำไปปรับใช้ในกิจกรรมของตัวเองนะครับ
ไร่นาสวนผสมของนายสมคิดพลานิสงนะครับเกษตรกรบ้านสามสวนนะครับซึ่งชนะเลิศระดับจังหวัดเพื่อไปประกวดในระดับเขต ซึ่งจากที่มาดูในไร่นาสวนผสมแปลงนี้ก็ขอชื่นชมนะครับว่า มีกิจกรรมหลายอย่างซึ่งสามารถเป็นแบบอย่างให้กับ พี่น้องเกษตรกรในพื้นที่ได้มาศึกษาดูงานเป็นแหล่งเรียนรู้ได้นะครับซึ่งแปลงนี้ก็มี ก็มีพื้นที่ เหมาะสมที่จะทำการเกษตรในหลายรูปแบบแล้วก็ดูจากการ กิจกรรมมีทั้งรายได้ทั้งรายได้เป็นวันรายได้เป็นเดือนรายได้เป็นปีหรือว่ารายได้ในอนาคตนะครับรายได้เป็นวันก็ดูตัวอย่างที่เดินไปดูก็มีพวกผักทุกอย่างก็สามารถเอาขายเป็นรายวันได้ในรายรายเดือนนะครับรายเดือนก็มีพวกผักที่สูงขึ้นมาหน่อยพวกมะละกอพวก ต่างๆที่เราเห็นมีมะละกอมีกล้วยนะครับก็สามารถเป็นรายได้เป็นเดือนนะครับเดือนแล้วก็เป็นปีเป็นปีก็มี
กล้วย
นาข้าว
ครับ
มี
ขายปลา
ขายปลานะครับแล้วก็
ขายเป็ดขายไก่
ขายหลายๆอย่างนะครับแล้วอีกอันหนึ่งไม่แน่ใจเป็นเดือนเป็นปีเช่นพวกไผ่นะครับก็สามารถขายได้ตลอดเหมือนกันนะครับขายได้ตลอดแล้วก็ชื่นชมอีกอันก็คือมีแปลงไม้ยืนต้นที่สามารถ
อืม ขายได้ตลอดเวลา
เอาไปขายเพื่ออนาคตของลูกหลานปลูกไว้ รุ่นลูกรุ่นหลานจะได้มีรายได้ที่ เพิ่มเป็นรายได้บำนาญถ้าเป็นก็คือเหมือนกับหลังจากนี้ไปอีก ยี่สิบ ปี ยี่สิบห้า ปีก็สามารถนำไม้ยืนต้นเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นยางนาไม้พยอมไม้มะฮอกกานีไม้ หลายๆอย่างซึ่งปลูกแล้วก็ที่ชื่นชมก็ในการปลูก เกษตรกร คนนี้นะครับก็เป็น อาจารย์ครูบำนาญด้วยได้มีเรื่องการพูดเรื่องการสื่อสารให้กับพี่น้องเกษตรกรที่จะมาเรียนรู้จากแปลงนี้อันนี้ไม่ต้องห่วงถือว่าต้องมีความเชี่ยวชาญเพราะว่าอาชีพคือสอนนักเรียนอยู่แล้วแต่หลังจากนี้ก็ท่านก็บอกว่าจะใช้แปลงนี้ในการที่จะให้เกษตรกรได้มาเรียนรู้ด้วยตัวเองและท่านก็อาศัยพื้นฐานจากการเป็นครูมาก่อนตลอดชีวิตก็จะได้สอนเกษตรกรซึ่งเชื่อว่าถ้าเกิดว่าเกษตรกรได้เอาข้อมูลเหล่านี้มามาดูจริงแล้วก็อาจารย์ได้สอนได้แนะนำนะครับ ก็คงจะได้ไปประกอบอาชีพ ให้กับตัวเองได้โดยเฉพาะสถานการณ์ตอนนี้นะครับ ในงานโควิดที่บอกว่าทุกคนหยุด หยุดเชื้ออยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติเนี่ยเชื่อว่าอยู่เป็นปีก็ก็สามารถที่จะเลี้ยงดูตัวเองได้ตลอดนะครับไม่ต้องออกไปไหนสามารถหากินอยู่ในแปลงนี้ได้ อย่างตลอดและหมู่บ้านใกล้เคียงก็สามารถที่จะเข้ามาหาของกินในแปลง นี้ได้ครับอันนี้ก็ขอชื่นชมนะครับ